ช่วงโมเดลติดดาว
น้องอินเตอร์ค่ะ หนูดีค่ะ แอนโนตค่ะ แพรวาค่ะ ยะยาค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเกมสนุกๆให้เล่นกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งเกมนี้ชื่อว่า มหาสมบัติค่ะ เย้ ก็รู้อยู่แล้วนะคะ สมบัติเนี่ยวันนี้เราจะมาหาสมบัติกัน ซึ่งมันจะอยู่ในออบี้เล็กๆทั้งหลายนี้นะคะ ซึ่งของเนี่ยมันชิ้นเล็กมากๆนะคะ เราจะให้ทุกคนเนี่ยหากันใครหาเจอแล้วแอบไว้ พอหมดเวลานะคะ เราค่อยโชว์มาค่ะ เราจะมีเวลาให้เล่น1 นาทีเท่านั้น
โอ้ย
นักมหาสมบัติทั้งหลายนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลย เดี๋ยวจะจับเวลานะคะ1 นาที เตรียมพร้อม ทุกคนพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมือนะคะทุกคนเก็บมือ ถ้าพร้อมแล้ว1 นาทีเริ่ม มันจะเป็นของชิ้นเล็กมากนะคะ
เล็กมากๆก็ยิ่งหายาก
ชิ้นเล็กมากๆจริงๆนะ
เออ เออ
ใครเจอแล้วเก็บไว้กำไว้ในมือ อย่าให้เพื่อนรู้
เออ ที่ออกมาเลยอ่ะได้หาง่าย
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะบางทีเนี่ยอันที่เราทำหลุดออกมาเนี่ยอาจจะเป็นของชิ้นนั้นก็ได้นะใจเย็นๆหมดเวลาทุกคนยกมือขึ้น ยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้นมีใครหาเจอไหม
ๆเออ เออ
เจอแล้วเย้เจอแล้ว ของชิ้นนี้ก็คือนี่เลย
ไอติม
นี่นะคะนี่เจอ มีของแค่2 ชิ้นนะคะที่เราซ่อนไว้ เป็นไงหายากไหมคะต้องถามผู้ได้รับนะคะยากไหมคำแล้วเจอเลยใช่ไหมคะ
ก็อยู่ข้างล่างนิดนึงอะค่ะ
อ๋อเป็นไงแล้วหายากไหมคะ ไม่ยากเลยเพราะว่าของชิ้นนี้นะก็ แบบแอบมิดมากๆเลยนะมองด้วยตาก็ไม่เห็นนะคะแต่ว่าคนนี้ก็จะเป็นผู้ชนะไป
นั่นคือของเล่นหนู
อ๋อไม่ใช่
เย้
ออกดีแล้ว
และผู้ที่ได้สมบัตินะคะ เดี๋ยวเอาสมบัติพวกนี้นะคะ ไปแลกของขวัญจากพี่ทีมงานได้เลยค่ะ เย้ ยินดีด้วยค่ะ